อะไรตีมันตี สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ ตามฮอยวิถีเซียนพบกับผม จานนท์ครับ
อุ้ยครับ เกมครับ
มื้อนี้เราก็มาพบพ้อกันดีแล้วครับเส้นเคยเด้อ นี่ครับเซียนลิฟ นำฮอยโดยเซียนลิฟ
ร้อนมากแดด เริ่มออกแล้ว
มื้อนี้เราก็มาวิถีชีวิตตามฮอยวิถีชีวิตเนาะ
ใช่ครับ
ตามฮอยเซียนนะครับโอ้เบิงทงนี่ล่ะ
ว่ายน้ำได้นะ
อุ้ย
เอาเดี๋ยว
ว้าย
ตัวนี้หมาเบอร์2อันนั้นหมาเบอร์3
ได้พี่ฮาน สิผ้าไอวี่ใส่เบ็ด
หมาเบอร์ 3ว่าไง อะไรหมาเบอร์2
นี่ครับเซียนลิฟนะครับเด้อสาวสวยประจำกลุ่ม
อุ้ยได้เป็นเซียนแล้วเหรอแน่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 อุ้ยหน้าใหญ่มาก ตอนนี้นะคะเราจะไปหาไส้เดือนกัน
ร้อนไหมร้อนไหม
ไม่ผม
ไปครับออกเดินทาง
บอกท่านผู้ชมเนี่ย
ร้อนมากตอนนี้
เย่ออกก่อนเลย บอกว่าเขาสิเฮ็ดหยัง
เห็นไหม เห็นไหมถ้ายกนี้เห็นไหม
ตอนนี้เขากลับไปสิไปหาขี่เดียนเนาะไอ้เนาะ
วันนี้จะไปหาไส้เดือน
ใช่ครับ
ใช่แบบพี่เด้อ
นี่ครับ ถ่ายหน้าเดี๋ยวตกลงคลอง แดดก็แรง
มามือนี่ว่ายันผีดอกเด้อ
เออ
มามือนี่ว่ายันผีดอกเด้อเด้ออยากขวามาหลวดเด้อพี่ เด้อพี่เด้อพี่เด้อพี่พี่เซียนฮิตมากเลยเซียนฮิต
ฮะ
เซียนฮิตหาเลย อุ้ย ไม่เลยยากไม่เลยยาก
ฮะ
ไม่อะไรวะไม่เลยยากป่ะพี่
ไมยาลาบเจ้าชู้อ่ะ
เออ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ใช่
นะครับหาไส้เดือนกัน
นนถือไปดิที่กลัวล่วง
หมดกระตีน เขากับว่าพ่อไม้แหละครับท่านผู้ชม เซียนฮิตบอกว่าพ่อไม้ขี้เกียจแล้ว ครับไปเด้อน้ำฟงเด้อ
เลยครับ เฮ้ย อือหือ
นี่ไงครับตัวหนึ่ง
ก็บอกอยู่
มาเมีย
เอา
หมอ เซียนหินครับ
ครับ
ฝากขอกระคู่นะครับผม
ได้ยินครับ
นี่ครับท่านผู้ชม เซียนหินว่าสิอยากนะครับนะเอาที่ละเจ้า
ไม่
เอาที่ละเจ้า
มีแฟนคลับขอมาให้
เซียนรีบมากล้าจับเดี๋ยวจังไหน
แฟนคลับขอรีวิวมาเยอะครับว่ารีวิวไส้เดือนให้หน่อย
นี่อยู่หลังไอ้เกม
ขยับได้อายเด้อ
ครับโอเคครับ
นี่
มาเอารีบเอาไป
เล็กขอได้เหรอ
ไม่ขอแล้ว
เอา
มาพี่เวมา
เอานะครับเด้อ
มือยิ่งเล็กอยู่
เขาก็ได้พอสมควรแล้ว พี่เกียร์เฮา
อะไร
มาพี่ไป
ไป
ไปครับ
เจอกัน
ตกปลา
รีบตัดเลย
หลายรอบแล้วตกปลา
ไปตกปลากันค่ะ
ครับพ่อขอบคุณครับทำนี่กับพ่อนะครับพี่บี โซนนะพี่
นี่ครับ
ไปโอลิฟ พี่ มาเลยครับเด้อเขาได้เบนซ์มาแล้ว อันนี้เขาก็สิ ไปหมาย ไม่ใช่หลับ โอเค ไม่ครับ บอครับบอ นี่นะครับเด้อเสียลิฟนำทางครับผม
ไปกันค่ะ
นี่เขาสิตกลงกันก่อนหมอหัน
เราจะเริ่มตรงไหนดี
เดี๋ยวเราขอไปเอาเบ็ดซุมนั้นอีกก่อน โอ้ปลาน้อยก็มีดิ ปลาน้อยก็เยอะนะเนี่ยพี่ อ๋อเซียนหินมาไหมครับเซียนครับ
เงียครับเงีย
โอ้เซียนเทศดีว่ะเซียนแต่งว่ะเอ้ยเซียนแต่งมาแล้วครับผม แกมีอีกไหมเอาพี่มา
ป่าเปล่า
มี
มีไปก่อน
สาก็มี
เหรอ
ไอสาก็มีไอ้นี่ก็มีไหนาเนี่ย ตอนนี้เขาก็ได้เบสเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าไงเซียน แบ่งเขาเลยจะคัน
คนละมีเท่าไหร่นะ
10อ่ะ
10เหรอ
เอาสันเจ้า
คนละ 3ไปมึงเอาไป4
เจ้าไปสาม อุปกรณ์หากินนะครับเด้อ
ครับ
โอลิฟนั่น
เฮ้ย
พี่ผมมี
เสียง
น่าจะเป็นกบ
ไม่เสียงแบบนี้น่าจะเป็นงู
เอาลิฟอันนึง
ยัง
ไหนล่ะมา
เดี๋ยว
แล้วมันเกี่ยวตาแล้วเด้อ
ไม่ถ้าเกี่ยว
อู้นี่
ถ้า
คือกินนี่คือติดเลยเด้อนี่เห็นปะเห็นเงี้ยงปะ
มันจะได้ใช้ได้นานๆ
นี่ผมจะบอกว่าแบบเป็นนะอยากก็เสียบโอ้นี่ ก็เสียบ
ของดี
เอาแมนเอาแมนนน
บัว เซียนนี่ คุณน่ะปลาบ้วนนั่นน่ะปลาคอใหญ่เด้อ
มือ ใส่ทะลัก
ประเด็นคือถ้ามันได้ปลาขอจริงอันเนี้ยไม่น่าจะทานได้
เอาอยู่เอาอยู่พี่เอาอยู่เดี๋ยวรีบเดี๋ยวมาบอก
เอาอยู่ก็เหี้ยละ
ต่อกันได้ผมเชื่อเซียนนี่
ได้แล้วค่ะ
มาหมอ ไปละ
ไปหมอ
จานเจมขอกล้องเอ้ยจานเม่มาขอกล้องมา อ่ะ มันตรงนี้ได้ไหมไม่ได้
ได้ได้
เฮ้ย
ได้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 
อ่ะ
นี่ของนี้
นี่ ตอนนี้เขาก็แบ่งเบ็ดกันไปคนละ3หลังเซียนลิฟเสียเอาไปหลังหนึ่งเซียนฮิตเอาไป3พี่จะเป็นเซียนอะไรอาจจะ
เจอกันครับ
เซียนดี
ตั้งชื่อให้ เซียน บ่ได้บ่คือเซียนฮิตนั่นแหละเอกลักษณ์ดีเซียนฮิตเขาก็ได้3หลัง จานเจมคนละ3หลัง มาไอ้ครบเราเวทเจ้า
นี่
เอาสาม
ตก3อันตัวเนาะ
โอเคครับโอเคครับไป
เอาไปปากไว้เด้อเจ้าเด้อ
โอเค ยัง
ใส่ของเจ้าอย่างนึงอ้าวนี่
ขอบคุณครับ
อันนึงแล้วมันของกันเด้อเจ้าก็ต้องจับดีๆเอาจานเจม
ครับ
มาเจ้า
ไปเซียนหิต
เส้นหินนี่ต้อง
ไม่เซียนทิศ
นี่
ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
เอาไว้แท้โมแมน เส้นทิศกับทิศเอาเส้นทิศเอาคนมาขอดังขึ้นมาเนาะคนมาขอถ่ายรูปเอ้ยเซียนฮิตครับสวัสดีครับผม เอาไหนไม่ได้ใส่นะครับซื้อนี่ เฮ้ยเฮ้ยเซียนเวได้แล้วครับผมได้แล้วได้แล้ว ใส่ใส่ใส่ เอาดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้น ว้ายเซียนหินครับผมนี่
อุ้ยโอ้ยกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ปลาเข็งหน้าปลาเข็งหน้าครับ
รีบปลด รีบปลดรีบปลดเร็วกูรู้แล้วกูได้ที่แล้ว
เซียนหินนะครับเดี๋ยวเจ้าอย่าเพิ่งใจเย็นอวดผู้ให้มาส่งกันเซียนหินครับผมนี่โป้นี่โป้
เซียน โอเคพี่ได้อีกที่หนึ่งแล้วบอกเลยตัวนั้นกูเล็งมึงไว้แล้ว
เออ
ใครก่อน
ฮะ ไม่มีใครตรวจนะโอลิฟ เฮ้ยเซียนเกม จานเกมเขาได้นะครับผม ในง่ายไหมครับ <laughs> นี่เอาหมายเซียนรีบเขา ชิงหรือกันไปครับเบาๆไอ้คอยไปนะ ว้ายได้แล้วครับได้แล้ว เซียนรีบเซียนรีบว่ะเฮ้ยเจ้าทินอีหลีว่ะ
ตกได้คนแรกด้วยค่ะ
แต่คนตกได้ปลดตะขอไม่เป็น
ปลาเข็งพี่เอาวางก่อน
ทำไม่เป็น
ปลาเข็งหน้าเนี่ยมันสิเป็นอย่างที่มันสิแสบนะบ่คือปลาเข็งเลี้ยงคุณผู้ชม ปลาเข็งเลี้ยงมันสิบ่แสบซ้ำนะ
ได้ยังครับ ได้กี่ตัวแล้วครับ
เพิ่งได้แค่ตัวเดียว
เสี้ยนหงิดบ่ะ
เซียน มาไว้ให้ก่อน
ร้อนไม่ร้อนดูจากหน้านะครับ
พี่หอดแน่อยู่ เอาปากทุ่งไว้แล้ว ไปเขาไปซ่องหุ่ม
ไป
จุดโฟมที่วีบ้าน
ไปกันค่ะทุกคน
มาเลยครับเด้อเกลือปลาคาแล้วไว้นี่ละ
เรา ไป กัน เลย
ไข่มื้อนี้เฮ้ยต้มไข่กว่าวะ
ใคร
ไข่ไก่
อันนี้มันลูกบอล
เอาไข่ไก่ไปฝากเซียนเมฆ
ไปครับไป
ครับเซียนเมฆอะไรมาหอดแล้วนะครับเด้อ
ไม่
โดนพึ่งต่อยป่ะ
ไหน
เพิ่งต่อยพี่
ต่อยนานยัง
ต่อยนานยัง
เพิ่งต่อย
ต่อยนานยัง
เพิ่งต่อยไง
สรุปพึ่งต่อยหรือต่อ
เพิ่งต่อย
ไม่สรุป
มันเล่นผิดมุก
ไม่ได้เลย
พึ่ง แต่ถ้าเหล็กในไม่คาแปลว่าต่อ
ใส่ ใส่เบิ้งกันหน่อยเพิ่นต่อยโอ้
เฮ้ยเดี๋ยว
เพิ่งอยู่นี่เพิ่งอยู่นี่
เหล็กในที่อะไรมาขยับ
บ่มีเหล็กในดอก
เอาออกแล้ว
มันเอาออก
อ๋อมีเด็กนอก
เนี่ยมันจับอยู่ตรงคลองหอยกูนี่
ใส่
มันไปแล้ว
นี่พักอยู่ครับ
พัก
มันร้อน
จับ
ลงทาน
อ๋อ
มาแต่วัด
หนักเหมือนกันเนี่ย
ตำกันเองที่ไรนี่ต้นนะ
ครับผมคงทำแบบเดี๋ยวผมหา
ได้ครับเจอกันอีกช่วงหนึ่งครับนะครับเราจะไปไหนกันครับ
ตอนนี้เขาสิมาเฮ็ดไอ้กันไก่เขาไปเอาวัตถุดิบก่อน
โอเค
ตามมาครับผม
ครับ
ตอนนี้เขากับสิแบ่งหน้าที่กันไป หากับเขาวเซียนเมฆเซียนเมฆมั้
จับไก่สักตัวไปตบ
เซียนเมฆเซียนเมฆกับเซียนเว เซียนหินนะครับเด้อสิไปหาบักโฮมาตำ ผมครับจานเจมไปเอาคาตะไคร้ใบมะกรูดไป เอา เอาไปแม่หาตะบอกอ๋อนี่ครับ เสียงเมฆได้นะครับบักฮวง
กูสิได้ลูกนี่กูต้องลำบากลำบนขนาดไหน
ต้องทำอะไรบ้างครับกว่าจะได้มา
ผมต้องหาไม่กว่าสิแง่ได้ทั้งหมดทั้งแตนทั้งเพิงโอ้
โมเมนโมเมน ไปต่อ
ข่าตะไคร้ เหลืออะไรอีก นี่คือใครครับ แนะนำตัวหน่อย มาใหม่
ผม เมฆ มังกรเพิ่ง
ฮะ
เดี๋ยวเจอกันอีกตอนกลั่นไก่
เดี๋ยวเจอกันทีตอน
บ๊ายบาย
ทำส้มตำนะครับผม
เอาข้าวใส่ไหน
กันไก่ครับผมเสียบๆนี่ นี่อะไรหมอ คำปนพ้นเนี่ยคำปนพ้นหนึ่งคนนะคำพ้นเนี่ย
มีปลาผม
อยากจานบ่พี่ชอบจานอันนี้พี่ไม่ชอบจานพลาสติก
พ้น ยังไงเลยยังไงเลย เอา
พี่ชอบจานที่เป็นกระเบื้อง ไหนทดสอบ
เอา ใส่ปากคำตัว
เอาละ
เบ่งไปเลยเด้อ ใช่ใช่ต้องเอาคนข้างล่างขึ้นมา
ครับแม่ครับ
เอา
ตักให้แม่ไหม
เอาจะไหนครับเซียน
อร่อยครับ
กินกับตำบักหุ่ง ตักเลยตัว เออ
อร่อยมาก
ก็มันเกือบสุก
มาครับได้กินเขาครับนี่ ทำไข่ครับผม
มากินกันไก่
หมดเนาะ นี่ อุ้ยคือบิวบองครับไอ้ บิวเว้ยคือว่ะคือบิวบองว่ะ
อ้าวโถ บัดกรุงเทพก็ว่าได้เอาอายเด้อวิวบองเด้อบอกปุ๊บคือปั๊บเลยเมื่อกี้
เออว่ะ
กระโจน
แบบเหมือน
ไม่ออกเลย
เหมือนปั๊บเลย
เออกินกับข้าวพอดีโอลิฟพี่ลองกินดู
หนูบอกพี่แล้วว่ากินข้าว
นี่41
ใช่ปะ
ใช่
ตำหง
มึงถ่ายหรือมึงไลฟ์
โอลิฟครับ ไทย อืม อืม
ไม่คิดว่าโครงไก่เลย
พี่ก็เพิ่งชิมไป โอรีบพูดซะแบบพี่ไม่อยากกิน
ได้มั้ย
มีแต่กระดูก
อร่อยครับ
แซ่บป่ะแซ่บป่ะ
แซ่บหลาย อร่อยครับ
เฮ้ยเซียนเห็ดนะ โซ่กินแบบคำจังๆกันนะ โซ่กันนะ
ไหนเนี่ย
อันนี้อ่ะ เบิ่งกล่องเนี่ย
ของแท้ของแท้
อุ้ยฝนตกกำลัง นี่ว่าเหนื่อย
หน่อยหน่อย
ลูกเก้า
ถ่ายอยู่แล้ว
ใช่ ไม่เห็นตรงลิฟต์หรอกอ้าว
เห็น
นี่บิวบอล
ของแท้
แบบเหมือน ของเนี่ยนี่แสบมาแสบมาเบิ่งเอาเลยครับ หิวครับมันเป็นแสบครับนี่
อิ่มครับ
ความหิวบอกให้ออกเขาให้ครับ
อะไรนะพูดอะไรนะเมื่อกี้
ความหิวมันไม่เข้าไผ่ออกใคร
อ๋อโอเค
ครับ
สวัสดีครับผมเฮากะ มื้อนี้กะภารกิจกะสำเร็จครับได้ปลาเค็ง2ตัวกะ EP นี้กะขออภัยด้วยครับด้วยเฮ็ดหยังผิดพลาดไปเฮ็ดหยังบ่ดีไป วาจาและกายทั้งใจ คลิปนี้กะขอบคุณนะครับเพื่อฝากกดไลค์กด Subscribe นำนะครับเด้อขอให้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เต้นเต้นเต้น เด้าเด้า เด้าเด้า เด้าเด้าเออมึงกล่องน้ำตึงตึงน้ำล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 ำ บนอาหารน้ำกล่องบนอาหารน้ำกล่อง
เพื่อยังไม่ได้